อ่าเลขเก้าโอ้โหเลขเก้าก็เลขเก้านี่เป็นเลขสุดท้ายของรหัสชีวิตละเพราะรหัสชีวิตเนี่ยมีทั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้านั่นเป็นเลขสุดท้ายเลย นะคนไทยนี่คนจีคนฝรั่งเนี่ยชอบเลขเจ็ด คนจีนเนี่ยชอบเลขแปดคนไทยชอบเลขเก้าทำไมชอบเลขเก้าเลขเก้าเนี่ยอ่าเลขเก้าของไทยนี่เป็นอะไร อ่ามันจะก้าวหน้ามันเกี่ยวกับการก้าวหน้าพัฒนาแต่เหมือนกันเพราะว่าของของคนไทยเนี่ยชอบทำบุญสุนทาน ชอบธรรมะธรรมโมชอบถวายพระจะมาไปทั่วโลกนะบางทีเนี่ยอย่างกับไปทางยุโรปไปอเมริกาเนี่ยเจ็บเนี่ยแค่ความรู้หรือว่าเงินเงินทองทองไปจีนเนี่ยก็เป็นเงินทองไม่มีผลประโยชน์เนี่ยเราไม่ต้องไปหวังเขาไม่เอาเราไปหรอก ที่เขาเอาไปเนี่ยเขาต้องมีผลประโยชน์กับเราครึ่งต่อครึ่งนะเขาถึงเอาเราไปอ่าเขาเอาเราไปสอนก็ดีไปนี่ก็ดีป๊บอ่าค่าตั๋วเครื่องบินค่าที่พักค่าอะไรหักครึ่งละเหลือเท่าไหร่ค่อยมาหารกันอ่า ก็นี่แหละบางทีพวกนี้มีผลประโยชน์แต่ของคนไทยเนี่ยมีไหมเลขเก้านี่มีไหมมีผลประโยชน์ไหมเลขเก้าไม่มีผลประโยชน์หรอกมีแต่คิดจะให้คิดจะช่วยเหลือคิดจะเพื่อคนอื่นเออเออเรามาดูอะไรนะรอเก้าของเราก็เหมือนกันรหัสสองเจ็ดเก้า สองสี่หกรหัสรอเก้าอันนี้สองก็พอดีรหัสท่านก็เป็นเลขเก้าด้วยพอดีนะบางทีทำไมต้องเป็นรัชกาลที่เก้าเพราะว่าเลขเก้านี่คนไทยเลยชอบเลขเก้าเกี่ยวกับจิตวิญญาณเลขเก้าเรามาดูระยะที่หนึ่งเลขเก้า อ่าระยะหนึ่งคือไม่ปล่อยตัวปล่อยตนหลงงมงายคือว่าจะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดอ่าใครมาดูนี่มีอะไรเก้าบ้างอ่าสองเจ็ดเก้า สามหกเก้าเห็นไหมสามหกเก้า สามเก้าเนี่ยโอ้โหรอบนี้สามหกเก้ามาเยอะเลยนะนี่สี่คนละ อันนี้มีอะไรเก้านะอ่า อันนี้เป็นสองอะไรสองเจ็ดบอกกันได้เท่าไหร่คุณเคนคุณเคนไหน
นี่ครับ
สองบวกสองบวกเจ็ดได้เท่าไหร่
เก้า
นะ แล้วนี่ใครมาเขียนเลขเจ็ดเนี่ย
เป็นเลขจีนนะฮะ
ฮะ สองบวกเจ็ดได้เจ็ดอ่ะ ของใครเคยเขียนให้อ่ะ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
ฮะเรามาเขียนเองเปล่า
ครับครับผม
<laughs> อันนี้เราไปไกลแล้ว สองบวกเจ็ดได้เก้าแต่มันก็งงๆไง
เป็นเก้าเป็นเก้า
อ่าอ่า อ่าดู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 อันนี้ไม่มีอ่า โอเค อ่า เลขเก้าระยะไม่ปล่อยตัวมันเลขเก้าเนี่ยถ้าเก้ามันจะมีเก้าพัฒนากับเก้าถอยหลังนะเพราะว่าเลขเนี่ยหนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด แปด เก้านี่เป็นเลขที่สุดท้ายเลยไหมถ้าลงไปก็จะเป็นเลขสิบ สิบก็เป็นหนึ่งก่อนแล้วก็ศูนย์ต่อละสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามไปมันก็จะลันลงไปมันก็จะเป็นเหมือนกับนับหนึ่งใหม่ละอ่าเลขเก้าเป็นเลขที่ว่าท็อปสุดละนะเลขตัวเลขทั้งหมดเนี่ยมันนับหนึ่ง สอง สาม ห้า เก้าแล้วก็ลงมาสิบ สิบเอ็ด ขึ้นไปอ่าเลขเก้านี่เป็นเลขสุดท้ายละนะก็เหมือนกันถ้าคนเนี่ยมันพัฒนาถ้าไม่หยุดถ้าเลขเก้าระยะแรกเนี่ยคือว่าต้องพัฒนาไปข้างหน้าขยับข้างหน้าสมมติว่าใครมีสามหกเก้า สองเจ็ดเก้าเนี่ยทำไมเราเรียนตอกเส้นไปแล้วทำไมต้องมาเรียนนวดจัดกระดูกเรียนนวดจัดกระดูก เรียนตอกเส้นไปแล้วทำไมต้องมาเรียนรหัสชีวิตเรียนรหัสชีวิตไปแล้วเนี่ยทำไมต้องมาเรียน ศาสตร์แผนโบราณอเมซอนมันก็ถือว่ามันจะพัฒนาของตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆขยับไปเรื่อยๆมันไม่หยุดอยู่กับที่ ถ้ายิ่งใครที่เป็นครูบาอาจารย์ยิ่งเป็นหมอที่ว่ามันต้องยิ่งจะต้องพัฒนาตัวเองอีกอาตมาเห็นภาพแล้วนะต่อไปเนี่ยตอกเส้นก็ดีนวดก็ดีอะไรอะไรก็ดีเนี่ยอาตมาเห็นแล้วโอกาสข้างหน้าเนี่ยไม่ไหวแล้วไปไม่รอดแล้วทำไมไปรอดอาตมามองเห็นภาพแล้วนะเพราะว่ามันเหมือนกับอะไรบอกไม่ถูกแล้วมันอะไรนะเจอ ไอ เอ ไอ มาแล้วทำหุ่นยนต์ นวดคนเหมือนคนได้เลยอ่าทั้งอะไรหมดนะทั้งแคปปงแคปปิ้งอะไรหมดฝังเข็มผ่าตัดเดี๋ยวนี้หุ่นยนต์มันทำเก่งมากอ่ะใช่ไม่ใช่หมอจะตกงานกันต่อไปเนี่ย เราอาตมานึกว่าหมอนวดเราน่าจะไม่ตกงานอาชีพไม่มีใครมาแย่งไม่แน่นะอีกสักห้าสิบปียี่สิบปีเนี่ยหมอนวดพวกเราตกงานหมด แม้แต่จัดกระดูกนะเห็นว่าหมอวัดหรือว่าใครไหมหมอวัดหรือเปล่าส่งให้อาตมาว่าแม้แต่จัดกระดูกเนี่ยไคโรแพคติกเนี่ยไอ้หุ่นยนต์มันก็จัดได้ โอ้โหแล้วต่อไปเราจะทำอะไรล่ะ มันเก่งอะไร เอ ไอ หรือว่าไอ้พวกหุ่นยนต์เนี่ยมันมันสร้างมาแบบว่าโอ้โหต่อไปคนอย่างกับพวกพนักงานโรงงานที่ทำเครื่องจักรเครื่องยนต์ทั้งหลายเนี่ยเตรียมเตรียมไม่ว่าฮอนด้าโตต้ารถยนต์แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่เริ่มจะโละโละโละคนออกไปจากบริษัทเพราะว่าเขาใช้หุ่นยนต์ทำยี่สิบสี่ชั่วโมง อ่าคนคนนี้ต้องนั่งต้องกินข้าวต้องจ่ายเงินเดือนแต่หุ่นยนต์เนี่ย จะไม่ต้องจ่ายอะไรละเห็นไหมต่อไปเนี่ยอาตมาว่านวดเนี่ยอาตมาว่าน่าจะต้องหยุดละน่าจะไปอีกสักสิบปีนี่ยี่สิบปีนี่อาตมาเห็นหมอนวดเนี่ยดิ้นตายกันหมดไม่มีคนเปิดร้านคลินิกต่อไปประกอบแขกก็ไม่มีคนไข้มาอาจจะเป็นไปได้นะในความคิดในอาตมาอาจเป็นเป็นจริงนะแล้วว่าเป็นไหม
อาจเป็นไปได้
ฮะเป็นไปได้นะเพราะว่ามันหุ่นยนต์หรือว่าอะไรมามันมามาแทนหมดไงเนี่ยอาตมาเลยว่าเฮ้ยเราจะกลับไปไหนเรากลับไปย้อนโน่นดีกว่าไปอเมซอนดีกว่าเอาศาสตร์โบราณมาที่แบบว่าอะไรนะไอ เอ ไอ มันยังตามไม่ทันนะ อ่าเนี่ยอาตมาว่าอาตมาจะเริ่มบุกเบิกเราจะเอาศาสตร์อเมซอนมาเผยแพร่ก่อนเพื่อนละไม่สนใจแล้วใครจะอะไรไม่สนใจเราจะต้องเอาใบประกอบอเมซอนมาหรือไม่มาไม่สนใจมาเผยแพร่ก่อนละแล้วเรามาเผยแพร่ก่อนเราได้ก่อนรู้ก่อนปุ๊บเนี่ยเราจะอันนี้ก่อนนะเราจะ ทำทำอะไรได้ก่อนอะไรในความคิดอาตมาเนี่ยเนี่ยอาตมาก็ยังไม่หยุดพัฒนาเพราะว่าอาตมาเห็นแล้วตั้งแต่โควิดมาเนี่ยปุ๊บไอ้ร้านนงร้านนวดร้านสปงร้านสปาดับหมดเลยปิดกันเป็นแถวแถวเลยลูกศิษย์เปิดคลินิกก็โอ้โหค่าเช่าก็แทบไม่พอวันหนึ่งไม่กี่เคสโอ้โหเหนื่อยขนาดตำหนักอาตมาเนี่ยคนไข้ก็หายไปหมดเลย ขนาดอาตมามาอยู่เองยังก็หายไปเลยนะไม่ค่อยมีมา แล้วพอหลังจากกลับมาจากเมซอนลาเป้เนี่ยโอ้โห รถฝุ่นตุ้มตุ้มตุ้มเข้ามาทุกวันเลยเออนี่แหละบางทีมันต้องเปลี่ยนแผนการเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันหยุดกับที่ไม่ได้นะฮะเลขเก้านี่ต้องพัฒนาตัวเองใครที่มีเลขเก้านี่อย่าหยุดอยู่แค่นี้นะถึงว่าเรามาเรียนตรงนี้แล้วอย่าไปหยุดเรามีอะไรก็ไปพยายามเรียนเพิ่มเติมเพราะว่าถ้าคุณหยุดปุ๊บเนี่ยคุณจะล้าหลังเลยคุณจะไม่ทันเขา โอเคระยะที่สอง เลขเก้านี่เป็นคนธรรมะธรรมโมชอบศึกษาชอบหาความรู้แล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจเมตตาพัฒนาจิตวิญญาณสูงขึ้นเข้าวัดเข้าวาทำบุญสุนทานใส่บาตรหรือว่าเนี่ยบางคนที่มีสามหกเก้า สองเจ็ดเก้าเนี่ยหนีไม่พ้นวันนี้มีคนหนึ่งนั่งหน้าแถวๆเนี่ยบอกว่าอาจารย์ทำไมเนี่ยหนูจะไงเอานี่นี่อยู่นั่งนี่บอกว่าหนึ่งแปดเก้า สองเจ็ดเก้า สามหกเก้าเลขเก้าลายเรียงเลยเรื่อยๆมาทั้งนั้นเลยก็หนีไม่พ้นวัดพวกนี้ไปไหนก็ไปวัดกินอยู่วัดนอนอยู่วัดช่วยพระนวดแม่ชีนวดพระคือว่าคนเลขเก้าคนนี้ต้องเป็นคนคนของสังคมเป็นคนของประชาชนเป็นคนเป็นคนสาธารณะคือว่าทำงานเพื่อคนอื่นทำงานเพื่อไม่หวังไม่เอาไม่เป็นอะไรเพื่อจะขยับขึ้นเป็นเป็นอ่าเป็นพระเป็นเจ้าเป็นเอ่อเป็นแม่ชีเป็นซิสเตอร์เอ่อซิสเนอร์เป็นอะไรเนี่ยอ่าเพราะว่ายกระดับสูงขึ้นไปอีก ถ้าถ้าเรายังเอาอยู่อย่างไรอยู่เนี่ยมันไม่เนี่ยเพราะเลขเก้าเนี่ยมันต้องว่าสลัดออกไปหมดเลยนะหกนี่ว่าสลัดให้แล้วนะเสียสละเลขเก้านี่ก็ยิ่งให้เยอะกว่าคนอื่นเลยอ่าอ่ายังให้มากกว่าคนอื่นอีกนะ สังเกตไหมเลขเก้าไม่เชื่อว่าใครลองไปดูนะลองลองเรายิ่งให้มันก็จะยิ่งกลับมากลับมาเท่าตัวคูณทวีคูณอีกนะไม่เชื่อลองไปดูถ้าเราเรียนจบเนี่ยเราไม่ต้องไปตั้งเป้าว่าเก็บสิบเก้าบาทสองร้อยบาทห้าร้อยบาททำไปเถอะเดี๋ยวมันได้มาเองอ่ามันกลับมาเองนะ โอเคระยะที่สามเลขเก้านี่ อ่าเมื่อกี้อะไรนะอ่าอ่า ไม่หลงไม่ไม่หลงไม่ปล่อยตัวปล่อยตนอ่าเป็นคนที่เป็นธรรมะธรรมโมชอบทำบุญสุนทานมีเป็นคนเสียสละเลขอ่าระยะที่สามเป็นคนที่ อ่าอะไรนะเมตตา หาประมาณไม่ได้คือเป็นคนที่อ่าเสียสละอ่ายิ่งกว่าเลขหกอีกให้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 อ่ามาแล้วก็ระยะสุดท้ายนี่คือมหาเมตตาไม่เอาไม่เป็นไม่หวังอะไรหมดเนื้อหมดตัวเลยเหมือนกับพระเวสสันดรเลยเลขเก้านี่คือว่าขยับขึ้นมาด้านจิตวิญญาณสูงสุดเลยเหมือนกับพระคุณเจ้าหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ที่เราเห็นท่านเนี่ยเห็นไหมท่านทำไมท่านมีรวยที่สุดแล้วว่าในโลกนี้ใครรวยที่สุดอ่ะ พระพุทธเจ้าดูที่วัดทุกวัดเนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่ พระเจ้ามีอะไรไหมมีวังไหมไม่มีมีบ้านไม่มีไม่มีแต่วัดทุกวัดทั่วโลกเป็นของท่านประมูลค่าไม่ได้เห็นไหมก็เหมือนกันเลขเก้าเนี่ยถ้าใครที่อยากจะรวยเนี่ยต้องศึกษาเรียนตามแบบครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อเหมือนกับหลวงพ่อวิริยังหลวงพ่อตรามหาบัวหลวงพ่ออะไรหลายๆองค์เนี่ยที่กำลังเป็นอยู่ แม้แต่ยังมีชีวิตอยู่ไหมท่านสร้างโรงพยาบาลอย่างกับหลวงพ่อกันหาเนี่ยสร้างโรงพยาบาลที่สิอะไรตึกอะไรเก้าชั้นหมดไปเป็นสิบสิบล้านที่ให้อะไรนะให้ให้ให้โรงพยาบาลที่โคราชไหมหลวงพ่อทบโชคสร้างโรงพยาบาลหมดไปเป็นพันล้านเห็นไหมเอาให้รักษาฟรีอะไรฟรีเห็นไหมถ้าเอาเงินจากไหนเงินไม่รู้มาจากไหนเหมือนกันในเลขเก้าเนี่ยถ้าเป็นคนประชาชนว่าทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยรับรองเราไม่ต้องห่วงเลยยิ่งสามหกเก้าเนี่ยยิ่งต้องให้เยอะกว่าเพื่อนเลยเพราะว่ามีทั้งหกมีทั้งเก้า อ่ามีทั้งสามเนี่ยต้องต้องพูดต้องต้องเสียสละต้องเป็นตัวอย่างด้วยอะไรด้วย โอเคนะเลขเก้าโอเคเลขเก้าหน้าที่การงานทำอะไรได้ อ่าเป็นพระเป็นแม่ชีเป็นนักปฏิบัติธรรมเป็นหมอดูอ่าเกี่ยวกับด้านจิตวิญญาณทั้งหลายได้หมดเลยอะไรที่เกี่ยวกับว่าอ่าเป็นอ่าอ่างานกุศลจิตอาสาเนี่ยผ้าพันคอสีเหลืองเป็นหมอจิตอาสาเป็นอะไรนี่เพราะว่าพวกนี้ ทำงานเนี่ยว่าจิตอาสาล้วนๆมีภัยพิบัติน้ำท่วมแผ่นดินไหวตึกถล่มพวกนี้ไปเลยถึงเลย กันจอมพลังเนี่ยไม่ได้มาไม่ได้ไปถอดกันจอมพลังนะเป็นไงบ้างมีรหัสอะไรต้องใส่ต้องมีเลขเก้าเนี่ยเรามีแต่ช่วยคนนะล่าสุดนี่อะไรนะไปแจก ไปแจกเสื้อกันกระสุน สามล้านกว่าบาทโอ้โหมาเป็นเงินมาจากไหนนะ เราไปดูเนี่ยคนที่ยิ่งให้เนี่ยมันยิ่งมาใหญ่ยิ่งเป็นข่าวเป็นอะไรได้ อ่า ตกเก้าอี้หรือเปล่าหลับหรือเปล่า เก้าอี้แต่มาเล็กนอนเลยนอนเลยคุณลุงไม่เป็นไรอาตมาอนุญาตคุณลุงไม่ได้ตั้งใจเรียนหรอกเขามาแอบฟังเฉยๆแอบแอบฟังจนเทวดาผลิกผลักลงเก้าอี้เลยที อ่ะและการนี่คือว่าอาชีพที่เกี่ยวกับพระกับเจ้าอ่าเป็นพระเป็นโต๊ะอิหม่ามเป็นบาทหลวงเป็นแม่ชีเป็นอะไรก็ได้หมดเกี่ยวกับ นักปฏิบัติธรรมเนี่ยได้หมดเลยนะอ่าเป็นคือว่าคนที่ว่าช่วยคนนะเป็นคนที่ช่วยคนอืมโอเคต่อไปความรัก เลขเก้านี่ความรักนี่คืออะไรหมาเห่าปลากระป๋องอ่า อ่าคือว่าได้กินไหม ไม่ได้กินนะหาหมาเห่าเครื่องบินคือว่ามีความรักข้างเดียวแอบไปรักเขาข้างเดียวไปแอบไปชอบเขาข้างเดียวเหมือนกับว่าตบมือข้างเดียวก็ไม่ดังอ่าสังเกตไหมบางทีความรักเลขเก้ามันความรักแค่เสพทางจิตวิญญาณอ๋อไปชอบคนนั้นไปชอบคนนี้ไปชอบคนนั้นแต่ความเป็นจริงเป็นไปไม่ได้ก็ไม่ได้โอ้พอดีใส่ห่มผ้าเหลืองเนี่ยไปแอบมีใครไปแอบชอบใครมีแต่จิตวิญญาณที่ไปชอบไปรักไปได้แต่ความเป็นจริงเป็นไปไม่ได้เป็นบางครั้งเป็นความรักแบบว่าอ่าโน่นอ่ะความรักหลอกหลอกลวงลวงความรักแบบว่าทางอินเทอร์เน็ตความรักทางนี้คุยกันทางแชททางโน่นเขาอยู่ประเทศเยอรมันเราอยู่เมืองไทยคุยกันไปคุยมาโอ้ความเป็นจริงไม่ได้ไปแอบรักดาราเกาหลีไปแอบรักดาราฮ่องกงโอ้โหคุณระดับไหนคือว่า ไกล ฝันไปข้างไกลแต่คุณอยู่ระดับล่างนี่เป็นไปความเป็นจริงไม่ได้จะแอบรักเขาข้างเดียวความรักนี่จะเป็นความเรียกว่าตบมือข้างเดียวไม่ดัง เลขเก้าต่อไปความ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 อะไร สุขภาพโอ้เลขเก้านี่จะเป็นโรคอะไรนะคิดฟุ้งซ่านเกี่ยวกับสมองช่วงบนเนี่ยเมื่อกี้เลขแปดนี่สมองช่วงล่างเครียดไมเกรนแต่เลขเก้านี่จะเป็นสมองใหญ่นะเป็นปัญหาเรื่อง สุขภาพจะเป็นปัญหาเรื่องสโตรกเส้นเลือดตีบเส้นเลือดอุดตันเส้นเลือดแตกเส้นเลือดฝอยพวกนี้มันคิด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 เยอะใช้สมองเยอะแต่มันมีแต่ความฝันความฝันแต่ไม่ลงมือทำสักทีเลยฝันนี่ไปถึงโน่นนะดาวอังคารนะแต่ตัวนี่นั่งอยู่ตรงนี้อยู่เลขเก้าเนี่ยความใฝ่ฝันเยอะ และเอ่ย อะไรครับ ความใฝ่ฝันความฝันเยอะแต่ความเป็นจริงเนี่ยไม่ลงมือทำฝันใหญ่ฝันไกลแต่ไม่ถึงที่จริงเนี่ยเลขที่อนุญาตให้ฝันได้ก็คือเลขอะไรนะก็เลขเก้าอีกเหมือนกัน ที่คำว่าฝันให้ไกลไปให้ถึงฝันอะไรนะความฝันเป็นจริง พอมาถึงความฝันเป็นจริงนี่ใครยกมือใครมีเลขเก้า สาม หก เก้า สอง สี่ เก้าเป็นจริงหรือยังความฝัน ยังอ๋อแสดงว่ายังนี่ยังอยู่ระหว่างขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองยังไม่ถึงขั้นที่สามขั้นที่สี่ อาตมาก็มีเลขเก้าเหมือนกันอย่างน้อยๆคนที่นั่งตรงนี้ต้องมีเลขเก้ากี่ตัว เนี่ยฮะเลขเก้าหนึ่งตัวละอนุญาตคืนนี้ไปฝันได้นะจะเอากี่ตัวสองตัวสามตัวห้าตัวหกตัว อนุญาตฝันได้ เพราะเลขเก้าเนี่ยอนุญาตสร้างความฝันให้ได้ฝันเป็นจริงนะอาตมาเชื่อว่า อาตมาก็มายืนอยู่นี่เป็นความฝันอาตมาตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันนี้อาตมาฝันมาตลอด เป็นแล้วก็อาตมาล่าฝันแสงตะวันโผล่ขึ้นขอบฟ้าดวงตะวันอะไรเนี่ยเพลงคาราบาวเนี่ยใช่ไหมใครใครร้องได้บ้างล่าฝัน มันเป็นความฝันจริงๆนะใครรู้ว่าอยากอยากทราบว่าทำไมถึงอาตมามาบวชนะลองบอกที่ถามไม่มาทำไมอาจารย์อาจารย์ที่สอนรหัสชีวิตพระองค์ข้างหลังเนี่ยตกใจหมดเลยตะโกนดังเลยบวชมาทำไม ถามใครวะ เราเฮ้ยถามเรานี่ว่าเรานั่งคนสุดท้ายบวชมาทำไมเราก็มันตอบไม่อาตมาตอบไม่ได้เลยนะเขาถามอาตมาว่าบวชมาทำไม มันก็คิดตั้งนานเลยอาตมาก็เออพอดี อ่านะอาตมาบวชมาเนี่ยไม่ได้ว่าเชื่อพระพุทธเจ้าไม่ได้เชื่อพระโน้นเชื่อนี่อาตมาบวชเป้าหมายมาคือว่าอาตมาได้ดูหนังข้ามากับพระ ถ้าใครเห็นหนังเรื่องข้ามากับพระรุ่นพวกเรารุ่นอาตมาเนี่ยห้าสิบอัพอัพหรือว่าสี่สิบต้นๆเนี่ยต้องได้ดูแล้วข้ามากับพระใครได้ดูบ้างดูยกมือสิ ข้ามากับพระเออนี่รุ่นได้ดูนะนะฮะไม่อันนั้นไม่ทันดูอะข้ามากับพระ ดูใช่ไหม ดูด้านหลังใช่ไหมนั่นข้ามากับพระสมบัติเป็นพระสรพงษ์เป็นเด็กถือวัดอาตมาไม่ได้ตั้งใจเป็นสมบัติละอาตมาขอเป็นสรพงษ์ก็พอละตอนนั้นสรพงษ์หล่อมากเลยอ่าไปดูหนังกลางแปลงข้ามากับพระโอ้โหความใฝ่ฝันมาน้ำลายยืดเลย อยากจะเป็นสรพงษ์หิ้วตามมาเลยนะอ่าสมบัติไปทัวร์ไปทุดงไปเลยเอาไปมาจบป หกปั๊บ ใบปลิวมาเลยว่าใครอยากบวชภาคฤดูร้อนก็ปุ๊บยกมือเลยโอ้โห พอยกมือมาบวชภาคฤดูร้อนปุ๊บหนึ่งเดือนเสร็จแล้วไงต่อนั่นอาจารย์พาไปนอนป่าช้าคลองสิงคืนแรกโอ้โหนอนไม่หลับทั้งคืนเลยกลัวผีมาดึงขาที่ไหนนะไม่ใช่หรอกคิดจินตนาการไปเองไปนอนในหลุมฝังศพตรงระหว่างนูนๆนะป่าช้าจีนคลองสิงเสร็จแล้วพอนอนเสร็จแล้วปุ๊บอาจารย์พานั่งรถไฟโน่นเป็นลงไปลงที่หัวลำโพงเดินไปที่วัดพระแก้วไปปักกลดที่สนามหลวงเมื่อก่อนสนามหลวงในภาคกลางคงแฟนเคยนอนได้แล้วก็ตอนเช้าเดินมา เดินจากสนามหลวงมาถึงเชียงใหม่เณรทั้งหมดสองร้อยสี่องค์ เป็นความฝันเหมือนกับเอ๊ะ มันมันอยู่ในความฝันหรือความเป็นจริงเนี่ยเราฝันอยากจะไปเดินธุดงค์เนี่ยโอ้โหได้ดูเนี่ยเมืองอะไรอยุธยาเมืองสุโขทัยเมืองในอะไรพนมเมืองเก่าจากเชียงกรุงเทพเมืองใหม่มาเดินด้วยเท้าเปล่าโอ้โหเป็นความฝันที่ว่าเดือนเต็มๆเลยว่า สนุกจริงๆพอครบเดือนปั๊บภาคฤดูร้อนหลวงพ่อมันรับกลับเฮ้ยไม่เอาไม่ไปบวชบวชดีกว่าบวชสนุกดีเพราะได้ไปเที่ยว อันนี้อาตมาบอกความจริงนะอาตมาอยากจะเที่ยวขนาดบวชเดือนยังได้เที่ยวขนาดนี้นะก็บวชสักปีหนึ่งจะได้ไปเที่ยวลงทะเล ที่ไหนได้อธิษฐานจิตว่าเดี๋ยวจะจะฝันต่อไปจะไปลงทะเลพอเณรไม่สึกปุ๊บอาจารย์ก็พาลงทะเลมีนาเมษาพฤษภายังโรงเรียนยังไม่เปิดพาไปลงเกาะสมุยโอ้โหได้ไปเห็นทะเลตั้งจิตว่าตั้งแต่บวชสิบสามปีไม่เคยเห็นทะเลพอบวชเณรแป๊บเดียวโบกรถไม่มีตังค์สักบาทโบกรถเนี่ยนั่งไปคืนค่ำไหนก็นอนนั่นก็ไหนไปถึงเกาะสมุยไปอยู่นั่นน่ะหาดทรายโอ้โหตอนนั้นสมุยนี่ยังหาดสะอาดสะอาดคนนี่ยังเป็นยุคอเมซอนอยู่นะไม่ใส่เสื้อใส่อะไรเดินหาว่าเห็นหูเห็นตาตกใจหมดเลยยังน้อยนี่เออ นั่นน่ะไปอยู่นั่นพอปุ๊บโอ้โหอันนี้ขนาดบวชได้สองเดือนสามเดือนมาถึงหาดทรายเอาความฝันต่อไปกลับมาอยู่จำพรรษา เสร็จแล้วเห็นพระไปดูล่องน้ำแม่น้ำคงคาไปเนปาลไปเสีย เมื่อไหร่เราจะได้ไปแต่สักวันเราก็ต้องได้ออกไปแน่นะถ้าเราบวชอยู่ถ้าเราไม่สึกอธิษฐานจิตเดี๋ยวสักวันเราก็ต้องได้ไปเนปาลไปเนี่ยเห็นพระเพื่อนอาจารย์สร้างโรงเรียนปั๊บไปมาเลเซียสิงคโปร์เห็นพระรุ่นพี่เราได้ไปเราก็ว่าสักวันเราอดทนไว้อดทนไว้สักวันเราอดทนสุดท้ายก็ได้ไปมาเลเซียสิงคโปร์ไปเนปาลไปอาตมาสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยอาตมาไปทั่วเลยเอเชียเนี่ยเสร็จแล้วพออะไรนะเรียนจบไปปั๊บอาจารย์ไปไต้หวันแล้วก็อดทน ก็ฝันอยากไปไต้หวันได้ไปไต้หวันพอไปไต้หวันปั๊บ ไปเรียนนวดจัดกระดูกไปเห็นอาจารย์ท่านสอนอยู่บนหิ้งเฮ้ย เราก็คิดฝันไปแล้วอยากจะเป็นอาจารย์สอนจัดกระดูกตามมาเหมือนกบในกะลากบที่มันอะไรนะปุ๊บเห็นมันนั่งปั๊บมันก็ฝันไปตามในสุดท้ายเลยนะแมงมนมันจุดแล้ว อ๋อที่ไหนได้เป็นตัวกูดีกว่า ได้มาเป็นคล้ายๆกบเนี่ยกบฝันนะนะกบฝันเจออะไรก็ฝันไปเลยเอ๊ะพอดีอาจารย์สอนรหัสชีวิตมันนั่งโอ้โหอาจารย์นี่พูดเก่งอย่างเลยเราอยากจะเป็นอาจารย์สอนรหัสชีวิตพูดตั้งแต่เช้าจนเจ็ดตั้งแต่ไปนั่งไปนั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยน้ำลายไหลหลับไปด้วยยืดไปด้วยฝันไปหลับไปอ้าวสุดท้ายพอสอนเรียนจบรหัสชีวิตปั๊บมาเป็นครูสอนยืนตรงนี้เลยนะมันเป็นความใฝ่ฝันหมดเลยเลขเก้าเนี่ยอาตมาเลยว่าแม้แต่ฝันไปอเมซอนฝันไปอเมริกาไปยุโรปไปที่ไหนมันเป็นความใฝ่ฝันนั้นสุดท้ายเราก็เหมือนกับล่าฝันเดินตามความฝันเราไปนะตอนนี้นะครับศาลานี่ก็มันเป็นความฝันที่แรกอาตมาศาลาสิบปีที่แล้วไม่ใช่ทรงแบบนี้นะทรงคล้ายๆธรรมกายทรงนั้นนะตรงนี้จะเป็นประมาณสักสองชั้นครึ่งและข้างหลังเนี่ยจะเป็นห้องแถวประมาณสองร้อยห้องพอมาถึงโดนอะไรนะปีสองศูนย์หนึ่งสี่เจอคดีความปั๊บปิดเลยนะอะไรนะอะไรนะ ลบทิ้งหมดเลยไอ้ไอ้ตึกนั้นไม่เอาละจะเอาสองร้อยคนเอาเอ๊ะเอาใหม่เปลี่ยนใหม่ที่จริงอันนี้มันเป็นคลื่นตั้งแต่ตอนแรกอาตมาอยากจะทำพีระมิดเนี่ยทรงพีระมิดเนี่ยมันเป็นความใฝ่ฝันอยู่แล้วประมาณสิบกว่าปีตั้งแต่ซื้อที่ละสุดท้ายมันมันเป็นความฝันจนสำเร็จตอนนี้ละเนี่ยอาตมาเชื่อเลยว่าเลขเก้าเนี่ยใครที่มีเก้าเยอะๆไปนั่งฝันได้ นอนฝันยืนฝันฝันแต่อย่าฝันภาษาจีนว่าอย่าไปฝันอะไรนะไปยุ่มงไปยุ่มงเลยไปฝันอะไรนะไปมือกายหน้าผากไม่ลงมือทำเลขเก้าเนี่ยต้องทอทอทอมันต้องทำทันทีเลยต้องเอาความฝันให้เป็นจริงอ่าเนี่ยอาตมาสร้างความฝันเนี่ยเริ่มเป็นจริงแล้วตอนนี้ได้ศาลาห้องสี่ได้สี่ห้องศาลาใหญ่เสร็จแล้วเดี๋ยวอาตมาฝันว่าจะต้องทำห้องให้รอบหมดแล้วมีโรงคงโรงครัวอะไรให้สำเร็จอ่าแต่มาว่ามันเป็นไปได้เพราะว่าเห็นละเห็นเห็นความจริงแล้วมันสำเร็จได้แล้วอ่าแต่ว่าเราลงมือทำเมื่อไหร่แค่นั้นแหละอ่าเข้าใจไหมเลขเก้าเนาะโอเคต่อไปเลขเก้ามีอะไรกันไหว้พระใช่ไหม นะไหว้เลขเก้าไหว้พระนี่พระเลยคือว่าไหว้ อะไรนะบรมไม่ใช่บรมครูบาอาจารย์ที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยสมมติว่าหลวงพ่อที่มีอยู่ปัจจุบันหลวงพ่อหลวงตามหาบัวหลวงพ่อคูณหลวงปู่โตหลวงปู่ทวดหลวงปู่อะไรที่ท่านมีชีวิตเพิ่งหรือว่าเพิ่งละสังขารไปภายในไม่กี่สิบปียี่สิบปีห้าสิบปีองค์ที่เป็นจริงๆนะคือเราให้เป็นไอดอลเรา หลวงพ่ออะไรที่เรากราบไหว้หลวงปู่ทวดโอ้อยากจะเป็นเหมือนหลวงเหมือนมาเชียงใหม่ครูบาศรีวิชัยเราอยากจะ ดำดำเนินเราตามเป็นครูบาศรีวิชัยแล้วก็เอาปรารถนาแบบนั้นไหว้ครูบาอาจารย์ที่มีอยู่ปัจจุบันไปกราบไปอะไรท่านพอสังเกตไหมคนที่มีเลขเก้าที่ไหนเนี่ยพอไปวัดไปวาเนี่ยหรือว่าเด็กๆเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยถ้ามีเลขเก้าเนี่ยเราพาไปวัดบ่อยๆเลยพอไปวัดปุ๊บเนี่ยหลวงพ่อเลยมานี่นี่นี่ขนมให้นี่ไหมเด็กมันจะก็จะเข้าเข้าวัดแต่ถ้าเราไม่พาเข้าวัดบ่อยๆนั่นเด็กเนี่ยมันอาจจะไปโน่นน่ะเพราะว่าเลขเก้านี่มันจะเป็นเมื่อกี้ที่จะมาว่าเป็นด้านบวกกับด้านลบใช่ไหม ถ้าด้านบวกนี่ก็เข้าวัดเข้าวาแต่ถ้าด้านลบนี่ก็เข้าบาร์เข้าเบอร์เข้าอะไรเนี่ยเข้าคาสิโนเข้าอะไรไปมันจะไปด้านด้านไม่ดีเลยดังนั้นเนี่ยเลขเก้าเนี่ยถ้าเรามีลูกมีหลานเนี่ยก็พยายามให้ไอ้มันจะไปถ้ามันเข้าวัดเข้าวามันก็จะ เจริญพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆแต่ถ้ามันไปเข้า ขับเข้าบาร์เล่นกงเล่นเกมมันก็จะถอยหลังถอยหลังไปหนังสือหนังเรียนอะไรก็ไม่เอาอะไรเนี่ยทำนองนี้นะ โอเคเลขเก้ามีอะไรไหม ไม่มีละ เอาเลขศูนย์ให้จบแล้วค่อยพักเนาะอันนี้เดี๋ยวมันยังสว่างอยู่นะเดี๋ยวนี้นะ เอาเลขศูนย์เอาขอสักครึ่งชั่วโมงนะ
สิบห้านาทีก็ได้ค่ะ
สิบห้านาทีนะเอาไวๆนะ วันนี้ใครใครนอนนั่งที่นี่นอนที่นี่หมดหรือว่าไม่นอนกลับบ้าน
ไม่กลับบ้าน
มีไม่มีกลับบ้านมีคนหนึ่งเอ้าบ้านเราอยู่ที่ไหนอ่ะ
ลำพูนค่ะ
อ๋อลำพูนอ่ะ ลำพูนใกล้ๆอ่าเลขศูนย์ โอ้แต่มาเร่งที่น่าดูวันนี้ดีพี่เลี้ยงไม่มาแย่งไมค์แต่มาพี่เลี้ยงแย่งไมค์แต่มาแต่มาพูดไม่จบบางทีนี่พี่เลี้ยงมาแชร์ด้วยนี่ <coughs> แต่มาเลขเก้าเลขศูนย์นี่ตั้งไว้ทุ่มถึงสองทุ่มนะวันนี้พวกเรานี่เก่งจริงๆเลยเรียนไวมากๆเลยอ่าคือว่าหนึ่งถึงเก้าถึงศูนย์เอาจบเลยนะโอเคเลขศูนย์ อ่าเลขศูนย์นี่อ่า ศูนย์นี่เป็นเลขอะไรนะ เลขที่ว่าหนึ่งสองห้าเก้าเป็นเลขที่ อ่าเป็นยังไงบ้างศูนย์นี่ถ้ามันอยู่หน้าเลขหนึ่งมีความหมายไหมเนี่ย ไม่มีแต่ถ้ามันอยู่อะไรนะ หลังนี่นะมีอะไรนะ มีความหมายใช่ไหมมีมีค่าใช่ไหมถ้าอยู่ข้างหน้ามันไม่มีค่า จริงๆเลขศูนย์นี่ อ่าเป็นเลขที่อะไรนะถ้าใครจะดูเข้าใจเลขศูนย์เนี่ยแต่มาแนะนำให้ไปดูกงฟูแพนด้า แต่มามาจบตรงเลขศูนย์นี่แหละอ่าแล้วมาจบตรงกงฟูแพนด้านี่แหละ แต่มาจะบอกกันนะเลขศูนย์อ่าเดี๋ยวคุยเนี่ยจบเลขศูนย์จบเดี๋ยวมายกตัวอย่างกงฟูแพนด้า เลขศูนย์เนี่ย เรามายกตัวอย่างเลขศูนย์เนี่ยก็สี่ระยะเป็นยังไงบ้างนะเปรียบเสมือนวัวสี่เหล่า วัวสี่เหล่าวัวสี่เหล่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านนั่งภาวนาจนถึงวันเจ็ดวันสุดท้ายแล้วนะพอแสงสว่างประมาณตีสามที่แสงอรุณจะขึ้นปั๊บปั๊บเนี่ยท่านได้ญาณหนึ่งญาณสองญาณสามป้องบรรลุธรรมเลยเข้าใจสัจธรรมเนี่ยมันบรรลุสัมมาพระโพธิญาณเลยปั๊บ เสร็จแล้วท่าน บางทีก็สังเกตไหมคนที่บรรลุธรรมขั้นอรหันต์หรือว่าขั้นสัมมาโพธิญาณปั๊บเนี่ยส่วนมากขั้นนั้นก็จะ ไปละไม่สนใจโลกละมีไหมพระปัจเจกพุทธเจ้าสัมมาสัมพุทธเจ้าหลายๆองค์บางคนไปปั๊บไม่เอาละไม่ช่วยคนละไปละใช่ไหมเคยเคยเห็นไหมประวัติแต่ละองค์เนี่ยไหมครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อเลยพอท่านไปละละสังขารไปละแม่นี่แหละแต่พุทธเจ้าเราก็ จะเอาไงดีพอพอปุ๊บลุกเดินมามาเดินมาดูอะไรนะขอบสระเราเห็นไหมถ้าเราไป ที่อะไรพุทธคยาเนี่ยนะแล้วที่เจดีย์แล้วก็เดินไปขอบสระประมาณสัก สองสามร้อยเมตรหรือว่าไงก็จะเห็นสระอยู่ข้างๆก็ไปพิจารณากับบัวสีเหล่า กับบัวสีเหล่านี้ก็เปรียบเสมือนบุคคลสี่จำพวกนะ จำพวกแรกนี่ก็เป็นปทะปรมะหรือว่าบุคคลบัวที่ว่าอะไรนะในโคลนตมปทะปรมะบัวที่ว่าระยะแรกคือไม่รู้ไม่เห็นพุทธเจ้าเนี่ยจะไม่โปรดพวกนี้ละเพราะว่าบัวพวกนี้โอกาสที่จะบรรลุธรรมเนี่ยยากมากสอนยังไงก็ว่ายากสอนยากสอนยังไงไม่พวกนี้มันจะเป็นอาหารเต่าพวกนี้จะอะไรนะไม่ค่อยฟังพุทธเจ้าไม่ค่อยมาเจอพุทธเจ้าพวกนี้โอกาสมันเจอไม่ได้เพราะว่ามันเป็นวัวที่ว่ามันมีปัญญา อะไรนะ โคลนตมมาบัวที่ว่าไม่สามารถที่จะผุดขึ้นมาได้เพราะว่าจะช่วยไงพุทธเจ้าท่านเห็นแล้วตัวนี้ก็ปล่อยมันไป ปล่อยมันไปช่างหัวมันอาหารตรงอาหารเต่าต่อไป บัวเราที่สองระยะที่สองบัวที่กำลังอะไรนะสมมุติว่าอันนี้เป็นอ่าอันนี้อันนี้เป็นน้ำใช่ไหมอ่าหรือว่า อันนี้อันนี้เป็นน้ำอ่าบัวบัวที่มันขึ้นมาอยู่ในน้ำอยู่นะ บัวมันขึ้นมาอยู่ในน้ำอยู่แต่มันยังไม่พ้นน้ำบัวอยู่ที่พ้นโคลนตมไปแล้วระยะสองอันนี้บัวนี่คือเริ่มเริ่มอะไรละ อันแรกผู้จือผู้อันแรกนี่ผู้จือผู้เจ๋ไม่รู้ไม่รู้ไม่เห็นอันที่สองนี่เจ็บแล้วถึงจำใครที่มีเลขศูนย์เยอะๆไหมสามศูนย์สาม มีศูนย์หลายๆตัวเนี่ยนะที่มีศูนย์ใครมีศูนย์หลายๆตัว อ่าอันนี้มีตัวเดียวนี่นี่เนี่ยศูนย์สองตัวไหมอ่าหลายๆตัวเนี่ยถ้าศูนย์หลายๆตัวพวกเนี้ยเจ็บแล้วถึงจะจำพวกนี้จะเมื่อกี้ใครที่ไปมีเลขเจ็ดเลขสามศูนย์สามแล้วเลขเลขที่ว่าหัวดื้อไม่เชื่อใครไม่อะไรใครพบเนี่ยยิ่งเจอใครมีเลขศูนย์หลายๆตัวพวกนี้ยิ่งโคตรดื้อเลย ไม่เชื่ออะไรง่ายๆเลยนะแบบว่าไอ้ไอ้เลขเจ็ดยังพอมีหลักการมีเหตุผลยังยอมรับเชื่อแต่เลขศูนย์เนี่ยฟันธงเลยไม่เชื่อเลย อ่าต้องอะไรนะต้องเจ็บแล้วถึงจะจำต้องพิสูจน์เห็นกับตาต้องเห็นกับตาต้องโดนกับมือต้องโดนตบโดนเข่งว่าโป๊ะปะอะไรมันเลือดตกยางออกมันถึงจะยอมเชื่ออ่า เลขศูนย์จะเป็นอย่างนั้นเห็นไหมพอ จากอะไรนะเนี่ยมันขยับขึ้นมาเป็นไม่รู้ไม่เห็นเจ็บแล้วถึงจำอ่ะพวกนี้เจ็บจากประสบการณ์นะเนี่ยต้องเห็นกับตัวเองอะไรกับตัวเองถึงอ๋อ เริ่มยอมรับระยะที่สามเห็นไหมระยะสามนี่บัวที่อะไรนะ บัวที่โผล่มาแล้วอ่า พ้นน้ำนะแต่แต่มันยังยังไม่พ้นน้ำเต็มมันเกือบปึ่มเปี่ยมครึ่งหนึ่งละ อ่าบัววันนี้พระพุทธเจ้ายังอาจจะโผล่ได้รอแสงอาทิตย์รออะไรมันโผล่ขึ้นมาพวกนี้คือว่าเหมือนกันเนี่ยเรามานั่งเรียนรหัสชีวิตตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขเก้าตอนนี้อ๋อ เราเข้าใจละเราอยู่ระยะที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เราอยู่ตรงไหนเราเราเริ่มเป็นบัว ประมาณตรงไหนละประมาณอ่าอ่าบัวระดับน้ำเปี่ยมน้ำรอเรียนจบเลขศูนย์ปั๊บอ๋อ เป็นอย่างนี้เองจบเลยเข้าใจเลยอะไรเนี่ยเนาะ เรามาดูวันนี้คือว่าเข้าใจตัวเองอ๋อทำไมเราถึงทิฏฐิแรงทำไมเราถึงอีโก้แรงทำไมอัตตาแรงทำไมเราถึงพูดเยอะทำไมเราถึงชอบเรียนศึกษาเป็นแค่เป็ดทำไมเราอะไรอะไรอะไรเนี่ยพอเลขเจ็ดละเริ่มเข้าใจตัวเองละอ่ารู้สึกว่ามาตั้งแต่วันนี้เรามานั่งเรียนทั้งวันนี้เริ่มเข้าใจตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์ละ ฮะอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเหรอโอ้โหเยอะเกินไปมั้งเนี่ยแต่มาว่ายังไม่จบเลยนะเนี่ยยังสักห้าสิบนี่แต่มาว่าเป็นบุญแล้วนะเนี่ยแต่ว่าเข้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ไวมากเลยนะเลขสามนี่มาเข้าใจมาถอดรหัสตัวเองเริ่มเข้าใจชีวิตตัวเองอ๋อเราทำไมเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ๋อนิสัยเราสุขภาพเราครอบครัวเราหรือว่าอะไรเดี๋ยวกลับไปอาจจะไปดูครอบครัวเราอะไรไปเนี่ยเริ่มเข้าใจแล้วพอเลขสี่ปั๊บเนี่ยรหัสเนี่ยอ่าอันนี้อ่าไม่รู้ไม่เห็นอันนี้เจ็บแล้วจำอันนี้เริ่มอ่าเข้าใจรหัสชีวิตตัวเองเข้าใจอันนี้ตัวเองละเริ่มเห็น รู้แล้วเห็นแล้วอันเนี้ยเป็นคือว่าเซียนชื่อเซียนเตี๋ยคือ เซียนชื่อเซียนเตี๋ยอันนี้รู้บรรลุธรรมบรรลุธรรมนี่เป็นบัวที่ว่าขึ้นมาจากอะไรนะโผน้ำละบาน แสงอาทิตย์ออกมาปุ๊บบานเนี่ยเห็นไหมบัวขาวๆที่เห็นออกมาบาน นะทำไมบัวถึงบานเพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเห็นไหมตีสามตีสี่ท่านจะตื่นมาแล้วตื่นมานั่งภาวนาเอ๊ะวันนี้จะไปโปรดใครโปรดองคุลิมาโปรดคนนั้นโปรดนี้ท่านดูคนกันนะถ้าไม่ใช่ว่าอยู่ๆท่านจะมาไปไปช่วยคนโปรดคนนั้นไม่ใช่นะบางทีท่านไปสอนคนนั้นแต่ไอเด็กเลี้ยงควายบรรลุธรรมได้อรหันต์เราเห็นไหมท่านไม่ได้มาไปสอนไอคนที่นี่สิบคนท่านสอนไอคนนั่นท่านเห็นไอเด็กเลี้ยงควายอยู่ตรงนั้นเห็นแล้วแต่ถ้ามานั่งสอนนี่พูดแบบนี้ไอเด็กเลี้ยงควายปึ้งบรรลุธรรมเป็นอรหันต์ปล่อยวางทันทีเลยอะไรเหมือนกันนี่แหละบางทีเลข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 เลยระยะเลขสี่เนี่ยส่วนมากคนพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเลยว่าอ๋อคนเนี่ยมีสี่ประเภทบางคนเนี่ยก็เราโปรดได้บางคนก็โปรดไม่ได้บางคนก็ช่วยได้บางคนก็ต้องปล่อยไปท่านเลยก็เนี่ยเลยก็อธิษฐานจิตเนี่ยว่าก็อยู่ต่อก็ต้องช่วยคนเหลือคนต่ออะไรไปนะ อ่าแล้วตอนนี้เราเป็นบัวที่เท่าไหร่ละที่สามที่สี่ที่ไหนใครที่เลขศูนย์หรือว่าก็ยังกำลังอยู่ในน้ำอยู่หรือว่าอยู่บนตมอยู่อ่าเริ่ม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 สมาพ้นน้ำหรือยัง อ่าพ้นแล้วใช่ไหมอ่าในบางคนพ้นน้ำแล้วสบายแล้วนะไม่ต้องห่วงแล้วเข้าใจแล้วกลับไปเนี่ยไปวางชีวิตแผนชีวิตตัวเองได้แล้วอ๋อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันนี้ถ้าเราเข้าใจตัวเองปุ๊บเราก็จะไปเป็นแสงสว่างให้คนอื่นต่อไปได้ โอเคต่อไป เลขศูนย์อ่า